สวัสดีครับ
ค่ะสุขสุขคนเฮียงใจเดือน
สวัสดีแม่ปัน
ค่
เด้
ค
ะ
อ
รับ เป็นจั่งใดน้อคุณแม่ แนวทางคุณแม่งวดที่ผ่านมา
เลขเขาอยู่บ่แม่มานบ่จ้า
โชคหมานบ่
แนวทางแม่มันมันสอบเข้าฝัน
ค่ะ
มันได้หกงวดแล้วแม่ลูกแต่มันเข้าฝัน
ค่ะ
เข้าตลอด
ช่วงนี้สิเป็นฝันแม่นบ่แม่
มีแต่ฝัน
อืม
ได้แต่ความฝัน
ค่ะ
สูตรเฮาเด้เป็นจั่งใดแม่ เข้าบ่
สูตรเฮานี่มันมันแต่เพี้ยนเพี้ยนอยู่แหมมันมันบ่อันนี้ปานใด
อืม
แม่ก็เลยบ่ค่อยซื้อเอานำดอกก็เฮ็ด
คือ
ไป
ได้เลข
ได้ยินว่า
หาเที่ยมันเข้า
ฝันเนาะ
ถูกทุกงวด
ถือทุกงวดก็มีแต่ความฝันอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ป้าดได้แต่ฝันติแม่
อืม มันฝัน แต่ละงวดนี่มันสิฝันเที่ยเที่ยเดียวสองเที่ยจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วไป
งวดนี้ฝันไปแม่
อืม
ยังบ่ทันฝันแม่ลูกมันใหม่อยู่บ่ทันอยากให้ฝันแต่หัว้ปีดอกมันมันสิบ่เข้า
โอ ค่ะ
ค่ะ
แม่ฝันงวดมาบังหันแต่ต้นงวดมันบ่เข้าแม่ลูก
มาเข้าท้ายงวดบ่แม่
มันมาเข้าท้ายงวดแหม
โอ้ เสียดายเนาะบ่ได้มาตาม
อืม
ทุกงวดแต่ต่อมาหันมันมีแต่มาพี่ท้ายๆงวดเข้าตลอด
ค่ะ
บัดนี้ก็ลองเบิ่งถ้าถ้าฟังความฝันท้ายงวดพู้นล่ะ
ต้น ต้นงวดบ่เข้า
ต้นงวดมันบ่เข้าแม่แม่ก็ต้อยมานำตลอดก็บ่เข้า
แต่ว่าคันฝันให้ฟังไว้ซะก่อน
เออ
ค่ะ
ให้รอซะก่อนความฝันหั้น
ค่ะ
เพิ่นต้องให้ฝันอยู่คือเก่าหั้นล่ะ
อืม
แต่หลายๆปีหั้นแม่บ่เคยฝันแม้แต่เที่ยเดียว
อื
บ่เคยฝันอิหยังตกมาปีนี้มันจั่งใดบุนี่โลดฝันฝันแล้วเข้าแปะแปะอยู่พอดีอยู่เป็นหยังบุ
ม เขาจักงวดแล้วแม่ปีนี้ความฝัน
หกงวดแล้วแม่ลูก
อู้
หกงวดแล้วเดะ
หกงวดติดป้าดโธ่
ความฝันหกงวดเด้พี่น้อง
หกงวดติดๆแล้วแต่ได้มานี่แม่ก็หยอดไปนำก็ได้หานั่นหานี่อยู่แม่ก็บ่ได้หยอดเท่าหลายดอกสี่แต่สี่สิบบาทห้าสิบบาทไปจั่งซั้นล่ะแต่มันได้ถูกอั่นสามโตนั่นมันมันได้
มี มีรอบอันสามตัวได้หลายเนาะ
ได้หลายอยู่เถอะได้สามโตอือ
สองหาสองสองสอง
อืออันนั้นจั่งได้
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ได้
หลายเพราะว่าลงทุนหลายห่านั่น
อืม
มันถูกสามโตก่อนสิได้หลายหั้นอันรอบนี้มันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างอยู่ก็ได้แต่สองโต
หยอดห้าใดถือห้านั่น
มันบ่เข้าสาม
หกงวดติดพี่น้อง
เพราะว่าแม่เอาหลักร้อยเป็นสองหั้นนะ
ค่ะแม่อ่ะพี่น้อง พิจารณาเด้อคันผู้ใดเข้ามา เป็นแนวทางบัดนี้สิเด็
สำหรับความฝันของคุณแม่ แม่ยังไม่ได้ฝันหรอกครับ
ยังบ่ทันได้ฝันแม่ลูก
ผมเดินทางมาไกลไกลสำหรับมื้อนี้จะเอาแนวทางตัวใดมาฝาก FC ครับ
อันแม่สิเอาอันนี้ละไปฝากก่อนไม่ใช่ละลูก
มื้อนี้แม่แม่มีอันเป็นสูตรบ่คะคือเป็น
อันนี้ละแม่สิเอาไปฝากก่อน
อืม
หยังมื้อนี้แม่
อันนี้มันเป็นสูตรของแม่
โอ้
อันนี้เป็นสูตรของแม่
ครับ
กับบางที่เป็นสงสัยอยู่เดะเพราะว่ามันเข้ากันกับของแม่ยายตุ
อืม
อืม
คือสิเข้าอยู่คือว่ามันเข้า
ต้องมั่นใจ
ครับ
มันกล่อมกันอืมมันกล่อมกันกับของแม่ยายตุแม่ก็ยังบ่ทันได้เห็นของเพิ่นดอกแม่ก็เฮ็ดมื้อนี้
แม่นบ่แม่
ได้สูตรมาได้มื้อนี้พี่น้องได้สูตรคือเก่า
สูตรอิหยังคุณแม่
ก็สูตรแต่พ่อแต่แม่พาว่าพู้นล่ะสูตรทางมาเพิ่นคิดเองทำเองจั่งซี้นะเพิ่นเลยเอิ้น
สูตรดั้งเดิมแม่บ่จ้า
เออ สูตรดั้งเดิมแม่
ซื้อว่าจะได้ก็แม่ย้ำ
ชื่อว่าสูตรหางหมาว่าซั้นพ่อเพิ่นเอิ้นก็เลยเอิ้นคือเพิ่นมาตลอดเท่าบัดนี้ล่ะ
โอ้ สูตรหางหมานะคะ
อืม
แต่พ่อแต่แม่เฮ็ดมาให้
เออเพิ่นพาว่าพาเอิ้นก็เอิ้นเอานำเลามาเลยนั่นล่ะ
ได้มาจากบรรพบุรุษเด้เนาะค่ะ
เออ พอเพิ่น
สูตรบรรพบุรุษ
อืมเพิ่นก็แต่ว่าเฒ่าตายซื่อๆนั่นล่ะเพิ่นเฒ่าจนว่าอายุเพิ่นเก้าสิบปีเพิ่นก็คูไปซื่อๆเก้าสิบกว่าปี เพิ่นก็บ่ป่วยบ่หยังดอกเพิ่น
เข้าดีป่ะคะแม่สูตรเนี่ย
อั่น เข้าดีอยู่แต่ว่าสิบ่ก็บ่ค่อยติดต่อกันดอกคันเข้า เข้าแหน่ออกแหน่จั่งซี้ล่ะ
งวดนี้อันได้มาจากคูจากหางค่ะแม่
เอ้ามีจักหางวะมีเจ็ดหางบ่
เจ็ดหาง
อืม
อืมงวดนี้ได้เจ็ดหางนะคะ พี่น้องสำหรับสูตรหางหมาส
สูตรหางหมาแม่ปัน
สูตรบรรพบุรุษของแม่นะคะพี่น้อง
อืม มันอาจสิเข้าอยู่ก็บ่จัก
มื่อนี้มีจักสูตรค่ะแม่ให้ FC มีสูตรเดียวด้วยเนาะ
แม่บ่เคยมีหลายสูตรแม่บ่บ่บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาเฮ็ดเอาดอก เห็นลูกเฮ็ดอันนี้แล้วก็เฮ็ดให้ลูกซื่อซื่อลองลองเบิ่งห่าเที่ยมันเข้ามันก็เลยเข้าอยู่
อืม ลองเฮ็ดผัดเขาอีหลี
เออ ลองเฮ็ดมันก็เข้าอีหลีก็จำได้พ่อพาเฮ็ดเนาะ
ก็เลยเฮ็ดมาตลอดแม่นบ่จ้า
เออ แต่พัดลูกเฮ็ด YouTube นี่ล่ะแม่ก็เลยเฮ็ด เอ้าให้แม่เฮ็ดอันนี้ลองลองไปออกลองเบิ่งห่าเที่ยมันเข้า
เอาง่ายๆซะพอมันเข้าแล้วเฮ็ดฝาก FC บ่แม่
มันก็ทั้งเข้าทั้งออกทั้งเข้าทั้งออกอยู่เออพอได้เฮ็ดฝาก FC เพิ่น
ค่ะ
เวลามันเข่ามันจะเข่าตอนเนื่องจากงวดครับแม่
สองงวดสามงวดอยู่เดะล่ะยามมันเข้า
ครับ
คันมันบ่เข้ามันก็คือบ่เข้าเป็นตาซัง
อืม
ครับ
คือหยังนี่แหม
อืม
อืมถ้ารุดถ้ารุดบ่หลายเทื่อจั่งซี้บ่
ถ้าเข้านี่เขาต้องงวดเนาะ
เออก็บ่ค่อยหลายเที่ยเดะล่ะอือแต่ว่าแม่ก็บ่ซื้อนำหลายดอก
แม่ ครับ ครับ
เราก็ย้านคือกันเนาะก็ซื้ออั่นลองลองไปสิบบาทซาวบาทไปจั่งซั้นล่ะ
เฮาเฮ็ดเบิ่งเฮาก็ลองอันซิมเบิ่ง
เออ ซิมซิมไปนำจั่งซี้นะ
ค่ะแม่ทำเองซิมเอง
เพราะว่าเป็นสูตร
เออ สูตรของพ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเออ
ครับบรรพบุรุษจัดมาให้นะครับแม่เนาะ
อืม แต่ว่าความฝันนี่ว่ามันไคเติบอยู่
ค่ะแม่
มันติดต่อกันหกงวดแล้วเนาะก็แม่สิว่ามันไค
หกงวดติดเลยบ่แม่
อืม
แม่
แม่ก็ได้มาตลอด
ลองเล่าความฝันงวดที่ผ่านมาก่อนนะฝันแบบใด
เอ้าแม่ฝันว่าแม่ไปไหว้หลวง อั่น ปู่สวงเพิ่นได้เขียนใส่กระดาษใส่มือให้แม่
ครับ
แม่ก็ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเพิ่นมีแต่เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์อะเนาะ
ครับ
จั่งใดจั่งไปฝันว่าได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเอาไปกินปีใหม่เด้อโยมเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยเอาก็เลยซื้อแม่ก็ซื้อ อั่นหลายบาทอยู่เดะล่ะมันบ่ถูกสามตัวซื่อซื่อมันมาถูกสองตัวแม่ก็
ครับ เพิ่นเพิ่นเขียน
แม่ตัดซื้อเพิ่นให้ตัวเดียวสองเก้าห้าตัวเดียว
ครับ
แม่ก็เลยมาตัดซื้อเอา
อืม ก็เลยเข้าสองห้า
เออ แม่ก็เลยเออ
ห้าสอง
แม่ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่างจั่งซี้นะ
ครับ
ว้าบอกเป็นตัว
อืม เพิ่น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 เขียนให้แล้วเพิ่นก็เดให้เลยจั่งซี้นะแม่ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยดอก
สามตัว
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ก็ยื่นให้แม่
กระดาษขาวขาวเพิ่นก็ยื่นให้เพิ่นว่าให้เอาไปกินปีใหม่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ครับหลวงปู่สวงที่แม่ฝันถึงเพิ่นน่ะ
ฝันถึงเพิ่นแล้วก็บ่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเพิ่นแล้วก็บ่เคยฝันจักเที่ยก็เพิ่งสิฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะแม่
แม่ก็เลยมั่นใจจักหน่อยแม่ก็นำอั่นสามตัวพู้นล่ะบักหลาย
ครับ
มันเคยได้สามตัวเออเหยียบแตกว่าอยู่โอ๊ยสุยหน่อยหน่อยหนึ่งเอาแปดมาใส่ซะ
เกือบแตกเนาะแม่เนาะ
สุยหน่อยๆนึงติแม่
เออสุยหน่อยหน่อยหลายเติบ
อืม แม่ปั่นสูตรหางหมาบ่แม่
จ้า
พี่น้อง ผู้ใดเคยได้ยินแหน่คำว่าสูตรหางหมา ผู้ใดได้ยินเคยได้ยินนะคอมเมนต์มาได้เด้อเพราะว่าแม่บอกว่าเป็นสูตรของบรรพบุรุษเนาะแม่เนาะ
แม่นหยังมึนขาติ
สมัยเอ่อดึกดำบรรพ์เพิ่นกะเห็นสูตรนี้มานะคะ พี่น้อง เอามาฟังตัวเลขน้ำกันได้บัดนี้เนาะ
เอาแม่
ถ้าเบิ่งตัวเลขน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อใครเห็นแคปหน้าจอไว้
ถ้า เอาตัวเลขนะสูตรหางหมาบรรพบุรุษนะครับ ของคุณแม่ปัน โชว์ให้ FC เบิ่งเนี่ยครับ
ครับ โชว์โชว์โชว์เอาให้เพิ่นโชว์เพิ่นโชว์
โอ้ได้ก่อนหมูด้วยครับเด้ออ่ะสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของคุณแม่ปันนะครับ สูตรบรรพบุรุษนะครับ สูตรหางหมานะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ จะมี 3 กับ 5 นะครับ จับคู่ให้จะมีเจ็ดชุดนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ คุณแม่จะวงกลมให้7 3 5 3 9 3 นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 5 0 5 2 5
ว่าแม่นแม่นิ่ง
โอ้ไว้นี่
4 และ
ก่อนแม่
8 3 นะครับ
แป๊บหนึ่งนะแม่เด้ออ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ แม่ปันไหมาสูตรหางหมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอค่ะ แม่ปันสูตรหางหมา
แม่ปันเนาะค่ะ
ปั่นสูตรหางหมา
ขอบคุณค่ะคุณแม่
สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของแม่ปันต้องให้ล่อบอกครับแม่
ให้รอซะก่อนให้ฝันซะก่อน
ครับ
ฝันแล้วคันฝันแล้วก็สิบอกดอก
ค่ะ
ฝันเดี๋ยวแม่จะบอกเลยเนาะครับเนาะ
ต้องฝันอีกคือเก่าล่ะคนเคยฝันอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเคยให้มันก็สิให้คือเก่าแหล้วเนาะแม่
เพิ่นเคยให้เพิ่นก็สิมาให้ล่ะเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่น
จ้า
ค่ะแม่
อืมมันก็แปลงได้หลายร่างเนาะ
จ้า
เทิงอันผู้ข้าก็จุดธูปอยู่นี่ก็มื้ออั่นบูชาก็ได้เด้ก็ได้อั่น596โอ้569 ก็มาสับซื้ออยู่นี่อีก
อืม
ลูกสาวก็ซื้อก็ถือเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อืม
ถูกหมดบ้านติบ่แม่
เออ บูชาเพิ่นมื้อวันพระหั้นจุดธูปจุดธูปขอเพิ่น
มื้อนี้เอา เอาสูตรคำนวณไปก่อนเนาะแม่
เออ เดี๋ยวจะ
ฝันนี่รอก่อน
วันที่ 25นี่ก็สิจุดดอกเพราะว่าลูกสิพาเลี้ยงเพิ่นอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แม่ปันสูตรหางหมาพี่น้องงวดที่แล้วถือเมื่อเทือนบ่แม่
สิจุดอีก
เออ ถือเบิดทุกคนล่ะได้ผู้เล็กผู้น้อยพอได้ซื้อแนวมาถวายเพิ่นล่ะ
เก้าห้าเนาะแม่เนาะ
เออ
อ่ะพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แม่ปันขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
มีใครอยากถามหยังบ่
พิมพ์รอความฝันแม่ปั่น
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแงให้ปลดทุกข์ปลด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ